กะเพรา หมูหมักไข่ดาว <laughs> คึกครื้นดีนะ <laughs> นี่ค่ะ ไข่ดาวกลมๆเลยนะ เนี่ย <laughs> เรามา ดูที่ไข่ดาวกันนะ ว้าว สุกกำลังดี <laughs> ของคู่กันเลย กะเพรา กับไข่ดาว กินคำใหญ่ๆเลยนะ อิ่ม <laughs> อืม คู่กับกะหล่ำ แตงกวาไม่มี <laughs> อืม ไข่ยางมะตูม <laughs> อืม ตอนนี้ท้องฟ้าโปร่งแล้วค่ะ เมื่อเช้าฝน รินปล่อยๆ รายงานสภาพอากาศ <laughs> อืม กินได้ทุกผักเลย ลืมแวะดูดอกกระเจียวเนาะ <laughs> ไข่ยังไม่กินหมดเลย <laughs> ซูมอยู่เรื่อย <laughs> อืม ยัมมี่ ใต้ร่มมะลม มะยมเย็นๆดีค่ะ ก็เลยได้มายืนกินอยู่เรื่อย <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ กะเพรา หมูหมักไข่ดาว บ๊ายบายค่ะ